ระหว่างนั่งทำงาน เสียง สิ่งแวดล้อม และตัวเองหายไป บางครั้งสวดมนต์รู้สึกมีไฟฟ้าวิ่งที่สมองเปรี๊ยะๆ ความคิดมันโลดโผน พอถอนออกมารู้สึกปลื้ม อิ่ม เย็นใจ จะรู้ได้อย่างไรว่าธรรมที่ผุดออกมาถูกต้องคะ
คือต่อให้ไม่เกิดภาวะดีๆอย่างนี้นะไม่เกิดภาวะตัวเองหายไปไม่เกิดภาวะที่เหมือนกับมี energy มหาศาลเนี่ยเกิดขึ้นไอ้วิ่งรอบตัวเรานะ ไม่เกิดความปลื้มไม่เกิดความอิ่มใจ นะ เป็นภาวะตรงข้ามหมดเลยเป็นภาวะที่ตัวตนนะร่างกายหนักทึบเป็นภาวะที่ ร่างกายสภาวะจิตอ่อนแอไม่มีกำลังหรือว่า มีความรู้สึกว้าวุ่นมีความรู้สึกร้อนรน ภาวะเหล่านั้นเนี่ยนะก็สามารถที่จะ บอกเราได้ว่า เรากำลังมีสติรู้อย่างถูกต้องหรือเปล่า นะ อย่างตรงเนี้ยที่คุณใช้คำว่า ภาวะดีๆทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยเป็นธรรมที่ผุดขึ้นมา อย่างถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยนะ ตรงนี้คือมันเป็นภาวะทางรูปภาวะทางนาม ที่ เป็นที่ตั้งของตัวตน ฟังตรงนี้ดีๆย้ำอีกครั้งนะ ภาวะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหายไม่ว่าจะมี energy วิ่งอยู่รอบตัว มีความรู้สึกอิ่มเย็นใจอะไรก็แล้วแต่ ภาวะเหล่านี้เป็นที่ตั้งของความรู้สึกในตัวตนเป็นที่ตั้งของอุปาทาน นะฮะ ทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ แล้วเสร็จแล้วอ่ะ สิ่งที่มันจะบอกว่า เป็นธรรมที่ผุดออกมาอย่างถูกต้องเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง หน้าตามันคือสติเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งของความรู้สึกในตัวตน พอเห็นว่าไอ้ energy นะหรือว่าความอิ่มใจเย็นใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันสักแต่เป็นภาวะชั่วคราวอยู่ได้ไม่กี่ลมหายใจมันก็ค่อยๆหายไปสติที่รู้อย่างนั้นนี่แหละคือธรรมที่ผุดออกมาอย่างถูกต้อง เราเจริญสติมาเนี่ยสิ่งเดียวที่เราต้องการคือสติรู้ธรรมตามจริง รู้ว่ามันไม่เที่ยงรู้ว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเรานะมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้เป็นทุกข์ การที่เราจะเห็นนะว่า ธรรมที่ถูกต้องผุดออกมาเนี่ย แล้วแน่ใจว่า มันยั่งยืน เรียกว่า สัมมาสมาธิ เป็นภาวะของจิต ที่มันตั้งอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ว่าอะไรอะไรในภาวะกายในภาวะใจเนี่ยมันไม่เที่ยงไปหมดเลย มันไม่ใช่ของเดิมไปหมดเลยมันไม่ใช่ตัวเดิมไปหมดเลย เนี่ยภาวะที่จิตนะตั้งมั่น รู้อยู่เห็นอยู่นั่นแหละ มันจะแสดงตัว ของ ความเป็นธรรมที่แท้จริงออกมา เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆตามกำลังของจิตนะที่ตั้งมั่นตามกำลังของจิตที่มันยั่งยืน คือถ้าสัมมาสมาธิเกิดขึ้น ต่อเนื่องยาวนานเราจะมีความรู้สึกเป็นปกติเห็นสภาวะทางกายในอิริยาบถนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะแล้วก็เห็นสภาวะที่มันเป็นเวทนาว่าเนี่ยในกายนี้กำลังให้ความรู้สึกอย่างไรสบายหรือว่าอึดอัดนะ ควบคู่กันไป แล้วก็รู้สึกว่าทั้งภาวะทางกายทั้งภาวะของเวทนาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันแปรไปเรื่อยๆตามเหตุปัจจัยที่มากระทบ ตัวสติตัวของจิตนะที่มีสมาธิในการเห็นนั่นแหละตัวสมาธินั่นแหละสมาธิจิตนั่นแหละ ที่เป็นธรรม นะและ ไอตัวที่ธรรมที่มันผุดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะ มันจะมีพัฒนาการมีความประณีตมีความใหญ่ มีความยั่งยืนที่ ไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตัวความถูกต้องเนี่ย มันจะมากับความรู้สึกเป็นปกติ ไม่กลับกรอกได้ง่าย พระพุทธเจ้าถึงเน้นเรื่องว่าจุดหมายปลายทาง ในแบบที่เราจะปฏิบัติก่อนที่จะได้มรรคผลเนี่ย คือสมาธิจิต และคำว่าสมาธิจิตในที่นี้ไม่ใช่นั่งหลับตาแล้วก็ดูลมหายใจเอาอย่างเดียวแต่เป็นสมาธิจิตในชีวิตประจำวันที่เราเคลื่อนไหวไปไหนเนี่ยนะจิตมันก็ยังมีคงมีความเห็นอย่างนั้น มีความคงเส้นคงวาอย่างนั้น นะที่จะรับรู้ว่าอิริยาบถที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบันเนี่ยรู้สึกยังไง แล้วมันเปลี่ยนไปยังไงเปลี่ยนไปเรื่อยๆยังไงจนกระทั่งจิตเนี่ยไอ้ตัวความเป็นสัมมาทิฏฐินะ มันคือจิตที่จะแยกออกมา เป็นผู้ดูเป็นต่างหากจากภาวะทั้งหมดที่มันปรากฏในความเป็นกายในความเป็นใจ ในขณะนั้น แม้กระทั่งความคิดนะเวลาที่มันผุดขึ้นมาก็ถูกรวม เข้าไปในการเห็นด้วย ปกติเนี่ยความคิดมันจะยึดเราไว้เป็นจุดศูนย์กลางความรู้สึกในตัวตนแต่พอเป็นสัมมาสมาธินะจิตแยกออกไปดูนะ แม้แต่ความคิดก็จะปรากฏเป็นสิ่งที่เนี่ยถูกรวมอยู่ในภาวะทางกายทางใจเนี่ย นะถูกเห็น ว่าเป็นสิ่งหนึ่งเป็นภาวะหนึ่ง คล้ายๆเราเห็นวัตถุ ว่า วัตถุหนึ่งๆแจกันโต๊ะเตียง จอมอนิเตอร์อะไรเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา มันก็จะเห็นแบบนั้นเลยรู้สึกอย่างนั้นเลยว่าความคิดเนี่ย นะปรากฏเป็นสิ่งที่แยกออกเป็นต่างหากจากจิตที่กำลังเป็นสมาธิเป็นสัมมาสมาธิอยู่ ไม่ทราบ น่า จะตอบคำถามนะฮะ โอเค อย่างนั้นโอเคครับถ้าไม่มี ท่านอื่นจากทาง Clubhouse นะ <laughs> ผมก็เห็นมีอยู่เยอะเลยนะเนี่ยแต่ไม่มียกมือสักคนเอาละเดี๋ยวก็ ผ่านไปอีกคืนหนึ่งนะครับสำหรับรายการ ปฏิบัติธรรมที่บ้านนะฮะ คืนวันเสาร์ 3 ทุ่ม เรากลับมาเจอกันเมื่อ สะดวกพร้อมกันนะครับ